โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมมัดก้านะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป กระโดดร่มที่แม่แตงเชียงใหม่
ใช่แล้วครับผม
พี่หนุ่มกับพี่หมูพามาอีกแล้วเช่นเคย <laughs> พี่หนุ่มโดดไหมครับ
ฮะ
กระโดดร่มไหม
ไม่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 
กระโดดร่ม 13,000 ฟุตนะครับผม
โอ้โหตายพอดี
กระโดดร่มลงมาจากเครื่องบินเลยนะ
<laughs> ลองดูครับ
ลองสักครั้งไหมครับ
ไม่ไม่ครับ ลองเลยครับ
พี่หมูลองไหมครับ
เป็นตาย่าน
เป็นตะยานเถอะเนาะ
เป็นตาย่าน
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างเนาะ จะมีกระโดดร่ม 13,000 ฟุต แล้วก็มี นั่งเครื่องร่อนด้วยนะครับผมที่ ภูสันฟ้ารีสอร์ทที่แม่แตงเชียงใหม่ นะครับผม ไปแต่ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันเลยนะครับ ต้องขอบคุณพี่หนุ่มกับพี่หมูอีกเช่นเคยนะครับ ที่พามา ไปเที่ยวอีกแล้ว ตอนนี้ไปเที่ยวแบบความท้าทายนิดนึงนะครับผม ใครที่ชอบผาดโผนนะครับ ต้องมาลองที่เชียงใหม่นะครับ เยอะมาก นะครับตอนเช้าๆหมอกเยอะมากเลยกับภูเขาสวยๆไปเดี๋ยวกำลังเดินทางกันเลยเจอกันที่ รีสอร์ทภูสันฟ้านะครับผมไป
อ๋อในว่าเส้นนี้กัน เส้นนี้
ถึงแล้วครับผม
ไปทางภูเขาเลยเนี่ย
ไปทางบัวขาวเลยเหรอครับ
เฮ้ยภูเขา นู่น นี่หรือเปล่า
อันนี้ก็ไปวัดประเด็นเหรอ
วัดบันเด่นอ่ะเนี่ย
บัวขาวเข้าไหนเข้านี่ละ
ปุ่นเหรอคนนี้เออปุ่นปุ่นหน้า
ถึงแล้วนะครับผมอีก150
กรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม
ถึงแล้ว
อ้าว
ภูสันฟ้ารีสอร์ทครับผม
ที่จอดรถอยู่ซ้ายนะ
ทางเข้า
สำหรับลูกค้าเช็คอินหุ้นอันนี้
สาระนานากับสารานุกรมไทย
ใช่ วันนี้เสนอตอนวงมโหรีโบราณไปทางลุง
ไปแล้ว
สวัสดีครับ มาติดต่อเดี๋ยวเล่นเคียงหล่อนนะครับ
เก็บบ้างโหยหวนเสียงยาว
ครับ
เล่นโดดร่ม
โดดร่มโดดร่ม
โดดร่ม
ครับ
โดดสกายได โดดกี่ท่านนะ
คนเดียวครับ
โดดคนเดียวเดี๋ยวรถจอดตรงนั้นนะเดี๋ยวเชิญนั่งรอบนออฟฟิศบนล็อบบี้ก่อนนะครับ
ครับ
พนักงานจะ
ครับ
มาเช้าแล้วบอกให้เรามาก่อน8
โดด
โมง
<laughs> อะไรเนี่ย
หากินเนาะ
เสียงเครื่องร่อนจริงๆเลย
เขาอุ่นมั้ง
โอ้โหถึงแล้วครับผม นี่ พี่หนุ่มก็จะโดดด้วยนะครับวันนี้
โอ้ไม่ละครับ ไม่แน่นอนครับ
นั่นแหละ อันนี้เสียงเครื่องร่อนใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่
โอ้โหอลังการมาก ไป
ครับ
นี่นะครับผมเราก็มาทำงานก่อนพนักงาน เรามาเช้าเกินนะ
มาเช้าเกินเขาบอกว่ามาประมาณเนี้ยใช่
ไม่มารอเขาอะไรดีแล้ว
ใช่
หรือเปล่า <laughs> พี่หนุ่มหิวข้าวไง
ก่อน ก่อนไม่ก่อน8 โมง
เนาะเขาบอกก่อน 8 โมง
มาไปก่อน 8 โมงใช่
ตอนนี้ก็7 โมงครึ่ง
ใช่7 โมงครึ่ง
นี่ครับบรรยากาศ จะมีอะไรบ้าง นี่ครับ นี่ที่เล่น ก็ยังไม่เปิดไฟเนาะ โอ้มีเยอะเลยตัวนี้ มีโชว์ โอ้ยมี บอลลูนด้วยพี่หนุ่ม
อากาศเย็นมาก
บอลลูนก็มีนี่ครับเราจะเล่นอันนี้นะครับ กระโดดร่ม อันนี้เครื่องร่อนนะครับพารามอเตอร์ โอ้ของเล่นเยอะมาก
มาถึงแม่แตงแล้วครับ
ไปเดี๋ยวไปรอชมกันครับผมว่าสิสนุกซ้ำใดเดี๋ยวรอพนักงานเพื่อนก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่รีสอร์ทภูสันฟ้านะครับผมแม่แตงถึงแล้ว เมื่อกี้นี่เข้าไปทำเอกสารอะไรก่อนขึ้นบินก่อนกระโดดร่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราเล่นอยู่ใน Mindset 14,500 บาทนะครับผมพร้อมวิดีโอและภาพถ่ายนะครับผม ว้าวดูสิ เครื่องบินจะอยู่ข้างหลังนะครับรันเวย์เห็นไหม นะ เครื่องบิน ดอกไม้แบบสวยมากครับทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆ ว้าว แสงแดดมันแย่งตา แต่สายตามันแย่งใจว้าว เขาทาเว้ย ดูสิ ว้าว เอาเรื่อง สวยมากเลยแต่ว่าถ้ามีแถวบ้านแบบนี้นะผมว่ามันจะ Amazing มากเลย โอ้ ดูครับ สวยมาก
เฮ้ยก็มาถ่ายกล้องสดไปก่อนแล้วค่อย เราค่อยไปผ่านแอปไงภาพมันชัดกว่า
ว้าว บรรยากาศ ยาวๆไปเลยครับ โดดร่มเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เดี๋ยวพาไปบรรยากาศกันหน่อย โหสวยมาก เลยครับ
เราเข้าไปได้เหรอ
ฮะ
มีเพื่อนโดดแล้วไง
ใช่ ไม่ใช่มั้ง
ใช่
ไม่ใช่หรอก อ้าว
น้องหนุ่มถือ
เนี่ย
ก็เนี่ย
มัดไปเอาไปเหรอ
Good morning.
วันนี้
สวัสดีครับเดี๋ยวเชิญผมขับเข้าก่อน
ครับ
อ๋อขึ้นไปตรงนู้น พี่หนุ่มมาถ่าย
ปิดก่อนไหม
ปิดก่อนก็ได้ อะไรนะครับ
มันดับเองครับ
Hello, can I get your form? This one.
ครับ
Both. Okay. Okay, I'll manifest you. You can take rest here. Huh?
บายยังไง นี่เปลี่ยนเสื้อแล้วพร้อมโดดแล้ว ใส่เสื้อหล่อๆเลย ใส่เสื้ออะไรนะนี่เสื้อกระโดดร่ม
จะโดดลง
อ่า เย่
ก็ไม่ใหญ่นะพอเลยพอดีนะว่าถ้าฟิตไปมันก็ดู
ว่าแต่งตัวสักกำหนึ่ง
เป็นตัวสักกำก่อน ต้องลองหมดทุกอย่างนะ
ฮะ
ต้องลองให้ครบทุกอย่าง นะ
ครับ
ชีวิตเรามันต้องมีการท้าทายหน่อย จะได้แบบมีสีสันในชีวิต
จะได้มีความทรงจำได้เอาไว้เล่าให้ลูกหลานได้ฟัง
จะได้แบบใช้ชีวิตแบบอย่างตื่นเต้น
ใช้ชีวิตที่คุ้มค่าขอบคุณพี่หนุ่มกับพี่หมู
ใช้ชีวิตคุ้มค่า
พาลุยทุกสถานการณ์ แต่ไม่เล่น
แต่ไม่เล่นครับ
เขาเจะบอกอย่างนั้น อันผู้โดดอันบอกอันนำกระจักบอกยัง มาฟังฟังรู้เรื่อง
เอาแล้วเขาใส่เสื้อตัวนี้ โดดเหรอ
ใช่ครับ ก็บินเลย
ตัวเดียวเลยเหรอ
บินไปในท้องนภา
อ๋อ
บินไปจนลับสายตา นี่เอาไว้กับพี่หนุ่มนะ
อ่ะเอา
กล้องเขาเจ้ามีให้อยู่มั้ง
ไม่มีเอาไปขึ้นไปก่อน
ได้ครับ
เอาไปด้วยอ่ะปิดก่อน
ไป
เสื้อไว้นี่ใช่ไหม
ครับ
And legs back.
อ๋อก่อน
So we make
สีลงควรจะเห็น
banana shape,
ค่ะ ใช่โอเค
like this.
ก็คือตอนที่เขาขยับให้เรากำลังจะลงจากเครื่องบินนะคะตอนที่เราอยู่ปากประตูเครื่องบินนะคะเขาจะให้เราเอามือสองข้างจับที่สายรัดนะคะแล้วเงยหน้าขึ้นนะคะ อย่างนี้ท่านี้นะคะ แล้วก็ขามันจะห้อยต่องแต่งอยู่ตรงเครื่องบินใช่ไหมคะ เราอย่าเอาห้อยเนาะเราเอาขาไปข้างหลังทำเป็นท่ากล้วยอย่างเงี้ย กล้วย banana
Perfect. So we keep this position. When I give you tap, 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 you can arms out.
เมื่อไหร่ที่กระโดดออกไปแล้วนะคะ
Okay?
มันจะเป็น free fall ประมาณไม่กี่วินาที แต่เมื่อไหร่ที่เขาแตะไหล่เราปะปะอย่างนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะทำท่าอย่างนี้ free fall ก็คือแอ่นตัวเอาขาขึ้นนะคะทำ free fall อย่างนี้ได้ แล้วจังหวะที่ถ้าเราซื้อ VIP package เนาะ มันก็จะมีช่างภาพถ่ายกับเรา เราก็สามารถเล่นท่าหัวใจเล่นนู่นเล่นนี่อะไรกับกล้องได้ค่ะ
For landing, I'll say legs up, legs up. I want you to put your feet out in front of you, high as you can. We're going to slide on our bum, okay?
โอเค เมื่อถึงตอน land นะคะ ตอนที่กำลังจะ land ก็คือตอนที่กำลังจะลงอะค่ะ เขาจะบอกว่า legs up legs up ถ้าเขาพูดคำนี้นะคะ ให้ยกขาขึ้นทั้งสองข้าง เป็นแนวแบบพอจังหวะที่เรานั่งอะเราจะยกได้แล้วตอนนี้ยกไม่ได้ ก็คือยกขึ้นเพื่อเอาก้นลงตอน land ค่ะ ยังปลอดภัยค่ะ
And smile.
แล้วก็ยิ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
Yeah. So.
สุดยอดจริงสูงจริง
ชอบไหม
ชอบมากเลย
กล้องไหม
<laughs> ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตอนลงอ่ะ
เหรอ
ตอนลงมันจะ
เครื่องบินเปิด ตอนเครื่องบินเปิดกลัวไหมคะ
อ๋อ
ตอนประตูเครื่องบินเปิดแล้วกลัวตรงไหน
แบบตอนมันวืบลงอ่ะ
วืบลง
ไปสูงมากเลยพูดถึง
สูงมากครับ
เออ
13,000 ฟุต
เหรอ
โอ้ เราพิชิตมาแล้วนะ
อือฮะ
ไม่อยากจะคุยอ่ะ <laughs> ไม่อยากจะโม้ ของแท้ของแท้
เออของแท้ของแท้
เดี๋ยวนิดนึงครับ
จะถ่ายเดียวกันไหม ได้แล้วว่าก็
เครื่องยังไม่ลงเลยเครื่อง
ม้วนมากเลย
Oh, hello, hello.
Hello.
Welcome to Skydive Chiang Mai. What's your name?
มัดก้า
Marka. How you feeling, Marka?
โอ้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
Very good. Are you ready to go? Yeah, let's do this. Woo. Woo! Welcome back in the ground, brother! Yeah! How was that? It's good? Woo! Nice. You like? ขอบคุณครับ Skydive Chiang Mai. You!